บ่ต้องไปห่วงเล่าดอกขอสำคัญคือคันเฮาเป็นห่วงเป็นใยเฮาก็ทำบุญอุทิศให้เล่า อย่าได้ขาด ทำบุญอุทิศให้ เดี๋ยวเรื่องน้อยเรื่องหลายก็ขึ้นอยู่กับกำลังขึ้นอยู่กับการเรียนการทำ คือเฮาทั้งหลายซุมื้อนี้ อยู่ด้วยบุญ บัดไปสิไปด้วยบุญบ่ อยู่ด้วยบุญก็ให้ไปได้บุญ สมเจตนาของเฮาเจตนาของเฮาว่าสิมาเกิด มาสร้างคุณงามความดี อย่าให้มันผิดพลาดคล้ายๆกับว่าเฮา มาฆ่าแหม กันมาฆ่ากันไปฆ่าอย่างกันมันขาดทุนมันเป็นจั่งใดฮะนี่ ก็อย่าให้มันขาดทุน ให้มันมีกำไร อย่าให้มันขาดทุนให้มันมีกำไร เพราะฉะนั้นเพิ่นจังว่าให้เฝ้าเฮ็ดเฝ้าทำซ้ำมีกำลังซ้ำมี ธาตุสังขารแข็งแรงคันเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมามันเฮ็ดบ่ได้เด้ มันเจ็บมากโอ้ยข่อยเจ็บหันข่อยเจ็บนี่ข่อยปวดหันข่อยปวดนี่ บ่มีโอกาสสิได้เฮ็ดได้ทำดอกถือว่าประมาท เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นยังสอนว่าบ่ให้ประมาท เฝ้าเฮ็ดเฝ้าทำเฝ้าเตรียมตัวก่อนไปเตรียมตัวก่อนตายเห็นไหม เตรียมตัวหยังเตรียมตัวสร้างน้ำทำบุญตัวสร้างเอาความสุขไว้หลายๆตัว ทำบุญมันบ่ยากดอก นั่งสมาธิทำจิตให้นิ่งทำจิตให้สงบเท่านั้นก็เป็นบุญตัว มันคือบาปนี่ บาปมันยากมันหลายอันหลายแนวฆ่าสัตว์ตัดชีวิต จักว่าแนวใดตัวแนวใดแน่หรอกสารพัดอย่างเนี่ยนี่มันง่ายเพราะว่าทำบุญ ยอดของบุญคือนั่งสมาธิภาวนา เนี่ยยอดของบุญผู้ใดเฮ็ดได้ทำได้ก็สิรู้ ของทุกสิ่งทุกอย่างในโลก เฮาเกิดมาพบพระพุทธศาสนาพบครูบาอาจารย์ได้ชี้แนวทาง ให้หูจักทางเดินหูจักทางไป ส่วนใหญ่คนเฮานี่บ่สนใจบ่เข้าใจเด้ แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่ามาทางพี่เด้อ ไปทางพี่เด้อจึงมีความสุข พระพุทธเจ้าเพิ่นบอก เฮาบ่เชื่อพระพุทธเจ้าดิคันบ่เชื่อพระพุทธเจ้าก็บ่เชื่อบ่เชื่อ คันบ่เชื่อพระพุทธเจ้าก็เดินทางไปก็ไปเหยียบกันสมมุติ กันมีหนามทางนั้นมีหนามทางมีไปสวรรค์จังซี่ พระพุทธเจ้าว่าทางพี่ไปสวรรค์ทางพุ่นมันมีหนามอย่าไปเด้อซั่น คันบ่เชื่อพระพุทธเจ้าก็ไปเหยียบหนามเป็นจังไดบัดนี้ เหยียบหนามก็ปวดด้วยเจ็บหลายปวดหลายตัวมันบ่เชื่อเด้บ่เชื่อพระพุทธเจ้า คันบ่เชื่อพระพุทธเจ้ามันก็เป็นจังซั่นหรอก ไปตกทุกข์ได้ยากเป็นบาป นี่ก็เชื่อพระพุทธเจ้าไปสวรรค์นิพพานนำพระพุทธเจ้ามันก็มีความสุขกันตัวความสุขอยู่ไส ความสุขอยู่ที่จิตใจของเฮานี่แหล้วคันเฮาเฮ็ดให้มันมีความสุขมันก็เป็นบุญทั้งตัว บ่มีความคันเป็น คันบ่มีความสุขก็เป็นบาป เพราะฉะนั้นเพิ่นจึงว่าให้ลดละเลิก เลิกแนวไหนเลิกแนวมันบ่ดีบ่งามเนี่ยคิด บ่ดีคิดบ่งามคิดนอกศีลนอกธรรม ไปมันก็ผิดศีลผิดธรรมมันก็เป็นทุกข์ คิดในศีลในธรรมในกรอบ ของศีลพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าให้เฮ็ดจังซี่ให้ทำจังซี่ โอ้เฮ็ดเดินตามพระพุทธเจ้ามันก็มีความสุขทนตัวบ่ยากจังเม็ดเด้ ข้อสำคัญคือสรุปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันออกจากใจเบิด อยู่กับใจของเฮาเบิดที่เฮ็ดที่ทำ ทำอยู่กับใจเพราะฉะนั้นเพิ่นจังว่าให้เบิ่งใจให้รักษาใจ หลวงปู่เพิ่นเทศน์อยู่บ่เซาเด้ ให้รักษาใจ ใจเป็นผู้สั่งใจเป็นผู้แต่งใจเป็นผู้บอก ใจมันอาศัยธาตุอาศัยร่างกายก้อนนี้แหล้ว คันบ่มีสังขารร่างกายก้อนนี้มันก็เฮ็ดบ่ได้คือกัน สั่งก็สั่งบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เพราะมันอาศัยธาตุอาศัยร่างกายก้อนนี้ คันใจสั่งแล้วคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้มันนี่ต้องเฮ็ด คือเฮาเป็นลูกจ้างเขาที่มันไปทำงานเป็นลูกจ้างเขา คันนายจ้างสั่งแล้วก็ต้องเฮ็ดคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้เงินเขา อันนี้คือกันแล้วตัวของเฮาคือกันแล้ว ใจมันสั่ง ใจมันสั่งให้เฮ็ดนั่นให้เฮ็ดนี่มันก็เฮ็ด คันบ่มีศีลมีธรรมก็นอกรีดนอกรอย เฮ็ดผิดศีลเฮ็ดผิดธรรมก็เป็นบาปเป็นกรรมตัวมันนี่ ตกนรกหมกไหม้ พุ่นแล้ว คันใจบ่สบายใจมีความคิดความปรุงความแต่งความอิจฉาพยาบาทมันเป็นบาป เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงว่า ให้มาจำศีลรักษาศีล มื้อหนึ่งเอ้ย6 มื้อ 7 มื้อ ละทีหนึ่งว่างทีหนึ่งไปเศร้าจากเวียกอย่างงานมารักษาศีล เพิ่นจะว่าให้ลดละเลิก เลิกหยัง เลิกสารพัดแนวหรือแนวไหนบ่ดี ลดออกไปละออกไปปล่อยออกไปว่างออกไป ส่วนใหญ่คนเฮาคันได้เว้ามาแน่สิมันบ่อยาก ลดบ่อยากละบ่อยากปล่อยบ่อยากว่างนี่เป็นยึดถือเป็นสั่งเป็นการสร้างกรรมเป็นการ พยาบาทซึ่งกันและกันนี่เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้ลดละเลิกปล่อยวาง แนวใดมันบ่ดีเพิ่นก็ให้ปล่อยให้ว่างไปคันปล่อยคันว่างไปมันก็สำบายมันก็เบา บ่ได้กันทุกสิ่งทุกอย่างเฮาสิไปหาไปค้อนไว้มันก็หนัก เฮ็ดจังได๋มันสิบายเฮ็ดจังได๋มันสิสบายเฮาก็เฮ็ดเอาเฮาก็ทำเอาตัว มีศีลมีธรรมเฮ็ดอันใดก็อยู่ในกรอบของศีลของธรรม เฮ็ดซั่นสิเฮ็ดหยังทำหยังทำพิธีกิจกรรมต่างๆก็ต้อง ว่าขอศีลก่อนตัวขอศีลก่อนตัว กันขอศีลแล้วกันบางคนกัน บ่เสียดิ ไปเฮ็ดตามใจเจ้าของนี่ อยากกินเหล้าก็กิน เมาปานใดก็ยังว่าบ่เมา นั่นแหละตามใจเจ้าของบ่เสียพระพุทธเจ้ากันกินไปแล้วมันเป็นจังได๋ล่ะบัดนี้ บ่มีความกลัวมีความย้านอวดเจ้าของอ้างเจ้าของตัวอยากใหญ่อยากดังอยากเด่นไปซั่นตัว กินเหล้าเมามา บ่ย้านผู้ใด นั่นหนักๆเขาก็เบิดไห้เบิดหน้าตัว กินแต่เหล้าบ่เสียพระพุทธเจ้าไหม นั่นพากัน พิจารณาเอาซั่นแล้วนี่ล่ะพ่อใหญ่จูเป็นเหตุ คืออย่างมันสวดเหตุปัจจโยมีเหตุกันบ่มีเหตุจังซี่พวกเฮาทั้งหลาย ญาติพี่น้องก็บ่ได้มาร่วมกัน เหตุใหญ่ เหตุใหญ่คือเราเสียชีวิตไปแล้วโดยที่ว่าเราสิบ่ได้กลับคืนมาหาเฮาอีกเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องมาเมียนมัดอัฐิ เหมือนจังว่าชาปนกิจศพ ที่เราฝากฝังเฮาไว้ให้เรามาเมียนมัดอัฐิ เพราะว่ามัน จังใดกันบ่เฮ็ดบ่ทำมันก็ เฮาเป็นลูกเป็นเต้าเป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติพี่น้อง เพราะว่าเอาให้ไปก็บ่มีผู้อยากได้ดอก แม้แต่ให้หลวงพ่อหลวงพ่อก็ยังบ่เอาอยู่เด้เนี่ย เอาไปหยังบ่มีค่าเด้ ค่าก็คือบุญกุศลที่เราเฮ็ดไว้นำไว้แล้วก็สมมุติว่าจังสิอ่านประวัติจังซี่ บางแห่งเพิ่นก็ให้อ่านบางแห่งเพิ่นก็ไปอ่านที่ประวัติ การอ่านประวัติก็เอาแต่ความดีมาเว้าความบ่ดีคือบ่มี เนี่ย ส่วนใหญ่เอาแต่ความดีล่ะเพราะฉะนั้นพ่อใหญ่จู ตามหลวงพ่อเห็นมาเราก็สร้างคุณงามความดี มาอยู่ตลอด โดยบ่ได้ลดละโดยเฉพาะครอบครัวของเรา พร้อมหัวตัวมือ เสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง โดยเฉพาะวัดหลวงปู่เสียก็มีทุกลูกหลานนี่แหละ ไปบูรณะบำรุงต้องการอันใดก็มีอันนั้น ให้ได้สุแนวมีสุแนวโดยเฉพาะมือนั้น มือกฐินได้ลูกแก้วไป ได้ลูกแก้วไปก็ปรากฏมันเหมือนอย่างก็เรามีพระประธานในลูกแก้วไหม มีพระประธานลูกแก้วเดี๋ยวไปกราบหลวงปู่หลวงปู่เบิ่งเพิ่นว่าโอ้ยมันบ่ธรรมดาตัวบ่ค่อยมีดีปาน ที่แรกเพิ่นว่าได้แจกอยู่บุรีรัมย์เพิ่นว่าบ่แจกหรอก <laughs> บุรีรัมย์ว่าซั่นสิไปแจกประเทศนอก <laughs> สิไปแจกประเทศนอก นั่น นี่เป็นการเผยแผ่ดินี่ นี่ประโยชน์เรียกว่าประโยชน์ส่วนใหญ่ส่วนรวม คันเฮาเฮ็ดประโยชน์ส่วนใหญ่ส่วนรวมได้ก็ถือว่าเป็นผู้มีสติผู้มีปัญญาตัว ไอ้จูไอ้ใจเรามีสติเรามีปัญญาเป็นผู้มีปัญญาดิ คันเว้าแล้วแนวไหนบ่มีแนวไหนบ่เป็นประโยชน์ส่วนใหญ่ส่วนรวมเราก็หาไปใส่ นั่นเรียกว่าสร้างบารมีเรียกว่าสร้างบุญ ผู้ใดเฮ็ดประโยชน์ส่วนใหญ่ส่วนรวมได้ถือว่าเป็นผู้มีโชคลาภตัวเป็นผู้มีสติเป็นผู้มีปัญญาเด้ แต่เรามีสติเรามีปัญญาเราบ่สิไปทุกข์ไม่ยากอีหยัง นั่นอันนี้เว้าสู่กันฟังซื่อๆเรา ในฐานะเป็นลูกเป็นหลาน เราก็อาศัยหลวงปู่ เพราะเป็น แนวทางผู้ชี้แนะแนวทางให้ในการจะเฮ็ด